Know Phuket? You ever been to Phuket?
Phuket?
Phuket
Phuket what?
Island, Southern, very beautiful Phuket.
Ocean view good.
Oh, beaches, food, and everything.
Ah, really? Mm.
One of the best destination.
Mm.
Yes.
Mm.
Korean airline, Asian airline, every airline from Korea direct to Phuket
Number one, number one.
Mm.
every day. A
Mm.
อ่า
lot of people. You should go.
Mm.
อืม
Okay?
Yeah. Okay.
Maybe two days, three days enough.
อืม
Um.
Now spend your money, huh? Hey, no, no. Keep your money, spend his money, okay?
โอเค
Yes. Oh no no no.
อืมอืม
Okay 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 okay. Charlie.
<laughs>
ไปเอาไปออก เรือยอชต์กันเลย
Let's go, Charlie. ไปกัน
เออ
อย่าลืมนะคูปองมีพันใบนะครับ เอาคูปองหมดขอเขาอีกพันหนึ่งได้เหรอ ขอเขาอีกพันใบได้ไหม TikTok อ่ะ ใจใจดีเลยเด้อุตส่าห์ทำให้อ่ะ
อร่อย
TikTok เร็วๆพันใบ
อร่อยจน
I want to.
โอเค
TikTok ขออีกพันใบได้ไหม เดี๋ยวขอให้นะ ทุกคนรีบไปกดสามกระปุกก่อนเร็วๆ เอามา เอามา น้องจะพูด
Okay.
คาราโอเกะเอาไอถือให้ แล้ว you พูด อ่ะ
โอเค ปกติหนึ่งกระปุกสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจำนวนสามรอบเซต
ชอบตรงนี้แหละ เออ
หกร้อยเก้าสิบเก้าบาททุกคน
เออ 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 ชอบตรงนี้แหละ
จำนวนหกกระปุก
เออ
หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบบาท
โอ้ เอาสิ
and จำนวนสิบสองกระปุก
เออ
สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทจำนวนยี่สิบสี่กระปุกห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบบาท
เออ
ทุกคนซื้อเยอะๆนะคะ
เอา
really จริงๆอร่อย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  trust me.
กามิน กามิน อ่า when you read from this to this or to, from this to this, this way to this way,
To this.
Yes นี่ นี่มานี่มานี่
this way or this way?
นี่นี่มานี่ครับ
This this way.
อ๋อ
Yeah.
เหมือนเหมือนกันครับผม
ไม่เหมือนไม่เหมือนภาษาญี่ปุ่น
Yes.
ไม่เหมือนไม่เหมือนใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ยคนละทางกัน อ่า
ซ้ายไปขวาเหมือนกัน
สี่ล้านแล้วเร็วขออีกล้านหนึ่งเป็นห้าล้าน
โอ้โห
อืม
สวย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 ๆห้าล้านได้ไปภูเก็ตจริงๆ
สุดยอด
ให้การันตีเลยนะ จัดให้หมดเลย โอเคอย่างน้อยสามวันสองคืน
อืม
น้ำพริกปลาสลิดนางงามกรุบกรอบกินกับข้าวสวยอร่อยตำจากปลาสลิดรวมในกระปุกมีทั้งเปปชินโตเล็บ
โอเค จะไปกี่คนละสามสี่คนห้าคนให้หกคน โอเคไหมเต็ม max ได้ไปภูเก็ตเดี๋ยวซื้อต่อไลน์หนึ่งที่ภูเก็ต โอเคไหมเราไปกันหลายคนได้
และเป็ดทอพุดพุดทอพุดพุดทอพุดพุด
มันต้องมีผมตามไปภูเก็ตด้วย
ทอพุดพุดทอพุดพุด
โอเค โอเค โอเคห้าล้านเดี๋ยวไปภูเก็ตเดี๋ยวตามซื้อไลน์ด้วยที่ภูเก็ตหนึ่งไลน์
ทอพุดพุด ทอพุดพุด What?
ท็อปปุดปดแปลว่าอะไรวะ?